สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจิ๊บอธิการหนุนภักดีครับ
ผมออสกิรติเทพทันครับ
ครับพบกับเราสองคนในรายการ Smash It Yeah Yeah ครับ Yeah ครับ
Smash It Yeah รายการนี้ทำให้ผู้ชมรู้ว่าแบดมินตันไม่ได้อยู่หน้าบ้านอีกต่อไปนะคุณผู้ชมครับ
ครับ ถูกต้องครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันอะไรวันนี้เป็นวันที่3กรกฎาคมเป็นวันอะไรครับเนาะ
วันอาทิตย์ครับ
วันนี้เป็นวันสำคัญระดับชาติคุณเนาะวันนี้เป็นวันที่ประชาชนชาวไทยจะได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ที่จะมาบริหารประเทศของเราคุณไปมาหรือยังครับ
ผมไปมาแล้วพี่ไปมายัง
เสร็จรายการนี้ก่อน
เดี๋ยวผมถามอีกหนึ่งพี่เราจะมีหลักในการเลือกคนเข้าไปบริหารประเทศยังไงพี่
ครับ หลักที่เราจะดูเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยเราจะต้องดูจากนโยบาย ของพรรคหรือของคนคนนั้นว่าเราชอบใจเราถูกใจกับนโยบายของคนไหนและเราก็เลือกคนนั้นอย่าให้เขามาซื้อสิทธิ์เราจงใช้ใจเรานะครับความถูกต้องแล้วก็เลือกไปครับ
ก็ดูที่นโยบายนะครับว่าเขาตอบรับกับการขับเคลื่อนของประเทศชาติขนาดไหนนะฮะเพื่อสิ่งสำคัญสุดเลยไม่ใช่นะเพื่อความเป็นอยู่ของพวกเราพวกชาวนาเงี้ยมันจะได้แบบ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ โอ้ย
กินอยู่ดีหน่อยเราออกไปเห็นคนจนเราก็เศร้านะ
จริงๆเยอะมากฮะในการบริหารประเทศแต่จริงๆเนี่ยเราจะเข้าไปมากกว่านั้นเดี๋ยวผมว่าคุกผมว่าเราเปลี่ยนเรื่องครับคุณเข้าใจไหมฮะ
โอ เคน้องๆที่ดูรายการอยู่นะครับก็เมื่อจบรายการครับก็ออกไปใช้สิทธิ์ให้เรียบร้อย
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
สำหรับบุคคลที่มีอายุถึงในเกณฑ์ที่ต้องเลือกตั้งแล้วออกไปใช้สิทธิ์ของคุณนะครับเลือกคนดีเข้าสภาเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
บริหารประเทศชาติของเราครับ
ครับอย่านอนหลับทับสิทธิ์ครับซึ่งเยาวชนตอนนี้นี่มีบทบาทต่อประเทศชาติเยอะมากเพราะว่าการที่เราทำตัวเป็นเยาวชนที่ดีในวันนี้ก็ย่อมที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้าครับคุณน้องครับ
ใช่ครับวันนี้ฮะเนื้อหาของรายการเรานะครับก็จะเกี่ยวข้องกับน้องๆเยาวชนครับแต่เยาวชนที่จะมาในวันนี้นะครับโอ้โหอายุยังน้อยครับคุณผู้ชมแต่ฝีมือไม่น้อยเลย
ครับ ครับ
น่าจับตามองเป็นอย่างมากในการเติบโตในเส้นทางสายอาชีพของนักกีฬาแบดมินตันมืออาชีพนะ
ครับผม น่าภูมิใจมากครับน่าภูมิใจมากครับ
โอ้โหสองท่านนี้ครับไม่ธรรมดาครับเราไปพบเขาเลยครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นเหรอครับผมก็เป็นโค้ชสอนแบดมินตันเหมือนกันเขาก็พยายามจะดูสิ่งที่ เราสอนออกไปหลายๆเดือนเข้าเริ่มตีได้ เราก็เริ่มเห็นแววเขาตรงนั้นน้องวิวเด็กๆตอนแรกก็เป็นภูมิแพ้ ทีนี้ว่าให้แกเล่นเพื่อสุขภาพพอเราให้แกเล่นไปเรื่อยๆแกฉายแววของแกออกมาเองเวลาของผมไม่ค่อยตรงกับแกเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็ให้มาเรียนที่สังกัดที่เสนาโดยตรงเขาจะได้พัฒนาได้ตลอดทั้งปีการเล่นเกมคอมพิวเตอร์แกเด็กๆแกก็มีเหมือนกันแต่เราให้แกเล่นเป็นเวลาโอเคเล่นได้แค่นี้นะ แล้วถึงเวลาเราก็ไปซ้อมแบดกันคือตอนนี้เรายังคิดว่าเด็กยังเรียนไม่ค่อยหนักยังคิดว่ายังพอได้ถ้าเรียนหนักแล้วก็ต้องมาคำนวณกันอีกทีว่าเราต้องเพิ่มอะไรแกไปอนาคตมันก็พูดยากนะฮะเพราะว่าบางทีถ้า น้องวิวสนใจทางกีฬาแกชอบแกสนุกเราก็ต้องให้แกตามไปตามที่แกชอบอะฮะน้องวิวสามารถถึงทีมชาติไหม ก็ต้องอยู่ที่ตัวแกอนาคตข้างหน้าอีกทีว่าจะไปถึงไหม
น้องวิวเนี่ยเป็นเด็กที่มีอัจฉริยะของตัวเองนะครับ เป็นคนที่แบบ ผมไม่ต้องสอนอะไรมาก คือเราใส่อะไรไปปั๊บเขาจะรู้ทันที เขามีความอยากเก่งในตัวเองครับ ความรับผิดชอบเขาสูง ผมเคยให้น้องวิวเขาเขียนใบมาว่าเขาอยากเป็นแบบไหน แล้วน้องวิวเขาก็เขียนในใบว่าเขาอยากเป็นแชมป์โลก ผมก็เลยมองว่าเขาน่าจะไปได้ไกล แต่ว่าก็อยู่ที่ตัววิวเองว่า ตัวเขาจะมุ่งมั่นต่อเนื่องหรือเปล่า อย่างตอนนี้น้องวิวดี มุ่งมั่นดี แต่อยากให้ความต่อเนื่องมีเติบโตขึ้นไปได้อีกครับ
จุดเริ่มต้นของน้องจิวนะคะ ที่เข้ามาเล่นแบดมินตันนี่นะคะ คือเวลาพี่ชายเขาลงแข่งเนี่ยเขาก็จะไปนั่งดูหรือมีครั้งหนึ่งที่พี่ชายเขาได้รางวัลเขาพูดมาบอกว่าเขาอยากได้รางวัลเหมือนพี่เจมส์อยากได้เหมือนพี่เจมส์ใช่ไหมเขาบอกอยากได้ถ้างั้นก็จิวก็ต้องไปเล่นแบด และอย่างสิ่งที่เขาได้ก็คือ ปกติแล้วนิสัยเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูด แล้วพอเขามาเล่นแบดมินตันเนี่ยเขาก็เลยมีสังคมมีเพื่อนมีวินัย พออายุประมาณ6 ขวบก็ลองให้เขาไปออกแข่งดู แพ้บ้างอะไรบ้าง แต่เขาก็ไม่ท้อเขาจะออกมาจากสนามแล้วเขาบอกว่าเขาเสียดาย พออายุ7 ขวบเขาประสบความสำเร็จได้รางวัล จริงๆแล้วก็ไม่คิดว่าน้องจิวจะมาถึงขั้นนี้นะคะ อาจจะเป็นโอกาสของเขาก็ได้ที่คุณเป้ไปเจอตอนที่เชียงใหม่ เขาก็เลยมาคุยกับพ่อเขาว่า อยากได้น้องจิวเข้าไปแบบส่งเสริมให้ไปไกลกว่านี้ ก็ถามเขาว่าจิวอยากมาไหมเขาอยากมา ตอนนี้คุณแม่ก็ยังไม่คาดหวังไปไกลถึงขนาดนั้นเนาะคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่ที่ตัวน้องเขาสิ่งไหนที่น้องเขาทำแล้วเขามีความสุข เราเป็นพ่อแม่ก็ยินดีที่จะรับในสิ่งนั้นของลูก แล้วก็คอยสนับสนุน อันนี้คือที่คาดหวังในตัวน้องเขาในขณะนี้นะคะ
อันดับแรกเนี่ยผมต้องย้อนก่อนว่าจิวเนี่ยเป็นเด็กที่ลำปางโค้ชเขาเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของที่นี่เหมือนกัน ซึ่งผมก็คุยไปว่าเด็กคนนี้เป็นคนที่ชอบแบดจริง ๆ วันธรรมดาที่ไปโรงเรียนเนี่ยจะต้องตื่นประมาณ 5:30แล้วก็จะเลิกซ้อมประมาณ7 โมงแล้วก็ไปโรงเรียน พอหลังจากกลับจากโรงเรียนแล้วเนี่ยก็จะมาซ้อมอีกที4 โมงจนถึง1 ทุ่ม ถ้าคนไหนมีแววหรือว่าเล่นได้ดีเราจะพยายามผลักดันให้เขาไปในถึงจุดที่สูงที่สุดที่เขาสามารถทำได้
ก็รู้สึกดีนะคะที่ผู้ปกครองเนี่ยเห็นประโยชน์ของการเล่นกีฬานะคะ ก็พาลูกๆหลานๆมาเล่นกีฬาเนี่ยก็จะได้ทั้งสุขภาพใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ก็วงการแบดมินตันไทยตอนนี้ก็มีเยาวชนสนใจมาเล่นกีฬากันมากขึ้น แล้วก็จริงๆแล้วคุณแม่ก็อยากจะให้นักกีฬาเป็นเด็กๆเยาวชนเนี่ยค่ะมาเล่นให้มากขึ้นกว่านี้อีก แล้วก็จะทำให้ ประเทศไทยเนี่ยจะมีนักกีฬา ที่มีตัวเลือกที่มากขึ้น
จุดเด่นของน้องจิวกับน้องวิวเนี่ยฮะก็คือมีทักษะพวกนี้เป็นอัจฉริยะนะและอันที่สำคัญก็คือเรื่องด้านสมอง เขาจะมีทิศทางการเล่นลูกการตีลูกเหมือนผู้ใหญ่เขาจะมีไหวพริบในการแก้เกมอะไรนี้ดีซึ่งเป็นจุดเด่นของนักกีฬาจะขึ้นถึงระดับโลกได้ถ้าเด็กทั้งสองคนนี้จะชนะและยืนได้ไประดับโลกเนี่ยต้องเล่นวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามามากแต่สองคนนี้ถ้าได้มีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามานะครับเสริมให้แข็งแกร่งเนี่ยเราสามารถติดมือหนึ่งมือสองของโลกได้สบายครับ
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กับพวกเขาแล้วนะครับผมขอแนะนำน้องคนแรกเลยครับน้องวิวเด็กชายกุลวุฒิวิทิตสารสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่น้องวิวนะครับอีกท่านหนึ่งครับเป็นสุภาพสตรีสาวสวยครับเป็นเด็กเหนือครับโอ้โห
ครับ ครับ
ผิวพรรณนี่เป็นยองใหญ่เลยครับ
ครับ
น้องจิวครับเด็กหญิงภัทรสุดาชัยวันครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีเลยสวัสดีเลยสวัสดีถามน้องสองคนก่อนครับคำถามแรก กี่ขวบครับ
10 ขวบค่ะ
10 ขวบกับ
10 ขวบครับ
10 ขวบเท่ากัน
อ๋ออายุเท่ากัน
ประสบการณ์เล่นแบดมินตันกี่ปีแล้วครับ
จิ
5 ปีแล้วค่ะ
5 ปีครับ
3ครับ
วเล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
5ค่ะ
5 ขวบแล้ววิวอะ
อันตั้งอนุบาล
ตั้งแต่อนุบาลก็คือโตมาเล่นได้จับไม้แบตได้ก็เล่นเลย
3
นี่เรียนอยู่ชั้นอะไรกันแล้วครับ10 ขวบนี่ป .5
ป .5 ค่ะ
ป .5
ป .5 ครับ
ป .5 นะครับอ๋อเรียนเก่งไหมลูกวิวจิวเรียนเก่งไหมลูก
เท่ากัน เท่ากัน ครับ
ได้ 3.5
โอ้เก่งกว่าเราอีกเก่งกว่าผมอีก
อ่ะ แล้ววิวอะ
ก็ 3.5 ภาษาอังกฤษก็ได้4
อยากถามทั้งคู่นะครับว่าเรื่องรางวัลที่หนูๆได้กันมาเนี่ยมีอะไรบ้างเอาสุภาพสตรีก่อน
ทัศนาการ์เด้น
ทัศนาการเด่นได้ที่เท่าไหร่คะ
ได้ที่ 1ค่ะ
ถามน้องวิวก่อนรางวัลที่หนูได้เนี่ยที่ผ่านมาล่าสุดอะไรครับ
หลี่หนิง
ลีหนิงเป็นการแข่งขัน
ลีหนิง อ๋อเป็นทัวร์นาเมนต์
ได้ที่เท่าไหร่ครับ
1ทั้งสองอย่าง
เดี๋ยวนี้ต้องถามว่าถนัดเล่นเดี่ยวเล่นคู่ลูก
ทั้งสองอย่าง
จิวอ่ะ
เดี่ยวค่ะ
จิวเล่นเดี่ยวเลยวิวอ่ะ
ทั้งสองอย่างครับ
วิวสองอย่างเลยเหรอโหแต่เด็กเลยเหรอ
จริงเลย
หมายถึงว่าเก่งมากนะที่ถนัดเล่นทั้งคู่ทั้งเดี่ยว
คุณเข้าใจไหมมีเด็กด้วยสองคนนั่งนี้เขาพูดโอ้โหระดับฟังแล้วมันยังโอ้โหไม่รู้ โหอยากให้คุณแข่งกับเขาจริงๆเลยเนี่ยจริงๆไม่พูดเล่นนี่
ได้เดี๋ยวทานได้แข่งให้เดี๋ยวต้องถามอันนี้ไปถามเป็นความรู้นะน้องๆคุณผู้ชมผู้ปกครองที่ดูอยู่อันนี้คือความรู้นะครับ
ครับ ครับ
น้องจิวเนี่ย นะครับด้วยความอยากเล่นแบดมาก
ทำไม
นะฮะ ออกจากบ้านที่ลำปางนะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่
ฮะ
มาอยู่บ้านคุณทองหยอด
บ้านทองหยอดเป็นเหมือน
บ้านเด็กกำพร้าอย่างนี้นะ
ไม่ใช่เป็นเหมือนแบบว่าสถาบัน ส่งเสริมการเล่นแบดมินตัน
อ๋อ
ซึ่งมีชื่อเสียงมากในประเทศไทย
โอ้โห
ครับ บ้านอยู่ลำปาง
ค่ะ
หนูเก็บข้าวของหนีคุณพ่อคุณแม่มาอยู่
ค่ะ
เขามาเรียนแบดที่บ้านทองหยอดเป็นยังไงลูกเล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงตัดสินใจอย่างเงี้ย
อยากได้แชมป์ค่ะอยากได้แชมป์โลก
โอ้ย
เหรอแล้วลำปางไม่มีครูเก่งๆเหรอมีดิ
มีค่ะ